นี่พวกเราในละครพรหมลิขิตอ่ะพุดตานเขาอยากได้เงินมาลงทุนก็เลยเอาสร้อยคอทองคำพร้อมจี้เนี่ยไปจำนำกับยายกุย
สร้อยนี่ค่ะยายกุย แลกเป็นเงินได้ทอง
ยายกุยก็ให้พุดตานมาในมูลค่า หนึ่ง บาทเท่ากับ สี่ ตำลึง ซึ่งสร้อยของพุดตานเนี่ยคือ หนึ่ง บาทและจี้อีก สอง บาท เพราะฉะนั้นเงินที่พุดตานจะได้ไปทั้งหมดก็คือ สิบสอง ตำลึงคำถามก็คือว่าและไอ้สิบสอง ตำลึงเนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยมันมากหรือว่าน้อยยังไงกัน ก่อนไปรู้คำตอบมาดูค่าเงินในสมัยอยุธยากัน สี่สลึงคือ หนึ่ง บาท สี่ บาทเป็น หนึ่ง ตำลึง และ ยี่สิบ ตำลึงเป็น หนึ่ง ชั่ง อันนี้พี่กิตเคยท่องตอนสมัยเด็กๆ ไม่รู้มีใครเคยท่องแบบพี่กิตหรือเปล่า สมัยนี้เขายังท่องกันอยู่ไหมนะไม่แน่ใจ มาดูคำตอบกัน พุดตานได้เงินไป สิบสอง ตำลึง ถ้าแปลงออกมาเป็นบาทในสมัยอยุธยา เพราะฉะนั้นพุดตานจะได้เงินไปทั้งหมด สี่สิบแปด บาท และค่าเงิน หนึ่ง บาทในสมัยอยุธยาเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นพุดตานจะได้เงินไป สี่แสนแปดหมื่น บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเรายังเทียบกันในปัจจุบันเนาะสร้อยคอทองคำทั้งหมดของพุดตานเนี่ยคือ สาม บาท แต่ได้เงินไปถึง สี่แสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียว เรียกว่าขาย หนึ่ง บาททองเนี่ยเท่ากับแสนกว่าบาทเลยทีเดียว โอ้ก็น่าอิจฉาเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาทองคำเนี่ยหนึ่งบาทเท่ากับ สามหมื่น กว่าบาทเอง เรียกว่าพุดตานได้เงินไปเยอะมากๆ อาจจะเป็นเศรษฐีในสมัยนั้นเลยก็ได้นะ ยายกุยรักมากๆนั่นเอง เพื่อนๆล่ะคิดว่ายังไง ถ้าเกิดว่าเราได้เงินเยอะขนาดนี้ในสมัยนั้นเราจะไปทำอะไรบ้าง เล่าให้พี่กิตฟังหน่อย